ครับก็สวัสดีช่วงบ่ายๆนะครับ ประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ ของวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับวันนี้นะครับซุ้มมีดรวยทันใจของเราก็มีมีดมานำเสนอจำนวน หก เล่มนะครับในราคาเล่มละหกร้อยเอ้ยราคาเล่มละเจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งแล้วกันนะครับ ราคาเล่มละเจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ อ่าโดยมีดทั้ง หกเล่มนะครับ เป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบขึ้นรูปชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับอบคืนไฟสองรอบนะครับ ด้ามและฝักทำจากไม้ประดู่นะครับ เข้าด้ามด้วยอีพ็อกซี่นะครับ รัดหวายปอกเก้าสวยงามนะครับอ่ามาชมรายละเอียดของมีดกันนะครับ ทีนี้นะครับ ผมนี่นะครับ สวยงามมากนะครับอ่างานฝีมือล้วนๆนะครับ ผมนะครับงาน handmade ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าโดยมีดเล่มที่หนึ่งนะครับ ใบมีดยาว เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ ด้ามยาว ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ท้องกว้าง สอง นิ้ว สันกกหนา แปด มิลไล่ระดับนะครับ นี่นะครับผม อ่าเล่มนี้ครับ เหมาะสำหรับพกพาใช้งานได้สารพัดประโยชน์นะครับ สวยงามมากนะครับอ่าในราคาเล่มละ เจ็ดร้อย บาทนี่หาซื้อยากนะครับอ่าหาในตลาดหายากนะครับ หาที่นี่หาได้นะครับผมนะครับ อ่าต่อมาเล่มที่สองนะครับ ใบมีดยาว เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ ด้ามยาว ห้าจุดสอง นิ้ว ท้องกว้าง สอง นิ้ว สันกกหนา เจ็ด มิลไล่ระดับนะครับผมนี่นะครับ สวยงามมากนะครับอ่า ทั้งเล่มหนึ่งเล่มสองสวยงามมากนะครับ เหมาะสำหรับพกพานะครับอ่าใช้งานได้สารพัดประโยชน์นะครับ อ่า ต่อมาเล่มที่สามนะครับ เล่มที่สามใบมีดยาว สิบเอ็ดจุดสาม นิ้วนะครับ ด้ามยาว ห้าจุดเจ็ด นิ้ว ท้องกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันกกหนา แปด มิลไล่ระดับนะครับ อ่าทิ้งผิวไฟนะครับอ่าอันนี้ก็เป็น ด้ามและฝักก็ไม้ประดู่เหมือนกันนะครับผมนะครับ สวยงามมากนะครับผมในราคาเจ็ดร้อย เล่มละเจ็ดร้อยบาทนี่โอถือว่า หายากมากๆนะครับคุณลูกค้า อ่าต่อมาเล่มที่สี่นะครับใบมีดยาว สิบเอ็ด นิ้วนะครับด้ามยาว หก นิ้วนะครับท้องกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันกกหนา เจ็ด มิลไล่ระดับนะครับนี่สวยงามเหมือนกันนะครับ สวยงามมากนะครับผม นะครับสินค้าเรารับประกันการใช้งานและความพอใจให้ตลอดชีพนะครับ หากมีปัญหาอะไรส่งซ่อมส่งเคลมฟรีนะครับหากซื้อไปแล้วไม่พอใจในตัวสินค้า เรายินดีเปลี่ยนเล่มใหม่ให้หรือคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับผมนะครับ อ่า เล่มที่สี่แล้วนะครับอ่าต่อมาเล่มที่ห้านะครับเล่มนี้นะครับ อ่าเล่มหมายเลขห้าใบมีดยาว สิบเอ็ด นิ้วนะครับด้ามยาว หก นิ้ว ท้องกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันกกหนา แปด มิลไล่ระดับนะครับผม นะครับ อ่า หมดแล้วหมดเลยนะครับหมดแล้วก็ทำขึ้นมาใหม่นะครับคุณลูกค้านะครับ ก็อาจจะได้ไม่เหมือนเดิมนะครับเพราะเป็นงาน handmade นะครับไม่เหมือนเดิมทั้งหมดนะครับผม แต่ก็จะหน้าตาใกล้เคียงกันนะครับเพราะว่าเป็นงานฝีมือนะครับ อ่าเล่มที่หกนะครับใบมีดยาว สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับด้ามยาว หก นิ้วนะครับท้องกว้าง สองจุดสาม นิ้ว สันกกหนา แปด มิลไล่ระดับนะครับ นี่นะครับสวยงามมากครับทิ้งผิวไฟทิ้งผิวค้อนนะครับทิ้งลายค้อนนะครับ ทิ้งรอยค้อนนะครับอ่าแล้วก็ทิ้งผิวไฟ ขัดไว้สวยงามนะครับนะครับ สวยงามมากนะครับผมราคาเล่มละเจ็ดร้อยบาทนี่โอ้ยหายากนะครับคุณลูกค้า ไปหาตามตลาดนี่ก็เล่มละ สามร้อยสี่ร้อยบาทนี่ก็ เป็นเหล็กกล้าเฉยๆนะครับ ใช้ไม่ได้ครับเหล็กแหนบ อันนี้เหล็กแหนบนะครับ ผมแหนบแข็งแรงทนทานนะครับอ่าแล้วก็ผิว ไฟงามมากนะครับ ขัดขาวสวยงามมากนะครับ ผมหายากครับ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า แปด สี่ ห้า หก เจ็ด สาม นะครับ ทาง ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ หก สาม เก้า แปด สี่ ห้า หก เจ็ด สาม นะครับ ฝากติดตามผลงานทางช่อง YouTube ซุ้มมีดรวยทันใจ แล้วก็ Facebook น้ำป้อชัยภูมิ แล้วก็ Facebook ลงตีมีดรวยทันใจด้วยนะครับผม นะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามขอบคุณทุกคำชมเชยที่ชมเชยเข้ามานะครับ สินค้าดีมีคุณภาพสวยงามมากใช้งานได้สารพัดประโยชน์ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับผม